ผ่านมาแล้ว หก สัปดาห์นะครับ หลังจากที่ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ของเราได้ลงพื้นที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพันธุ์ลูกหอยนางรมในธรรมชาติที่บ้านพรุจูด ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรังนะครับ ด้วยนวัตกรรมชุดอนุบาลพันธุ์ลูกหอยนางรม มาวันนี้นะครับทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้ลงพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามผลสำเร็จของนวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้พบกับปัญหาการขาดแคลนพันธุ์ลูกหอยนางรมในธรรมชาติ ที่บ้านพรุจูด ตำบลบ่อหิน อำเภอสีเกา จังหวัดตรัง และได้นำนวัตกรรมชุดอนุบาลพันธุ์ลูกหอยนางรม ผลงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวัฒน์ ธัญรส อาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง มาช่วยแก้ไข ซึ่งนวัตกรรมนี้นอกจากจะสามารถช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการอนุบาลพันธุ์ลูกหอย เพื่อจำหน่ายต่อไปแล้ว ยังจะสามารถช่วยลดการใช้ทรัพยากรในธรรมชาติได้อีกด้วย
วันนี้เจฟฟรีย์พร้อมด้วยทีมจิตอาสา Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เรากลับมาที่ชุมชนบ้านบ่อหินครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้มอบชุดอนุบาลลูกหอยนางรมไปนะครับ ได้ข่าวมาว่าลูกหอยเติบโตได้ดีมากเลย แต่ว่าจะดีขนาดไหนต้องเข้าไปดูข้างในครับ
สำหรับชุดอนุบาลพันธุ์ลูกหอยนางรม ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้มอบไว้ให้กับชุมชนบ้านพรุจูดจำนวน ห้า ชุด โดยชุดอนุบาลนั้นจะมีลักษณะคล้ายคอนโดเป็นชั้นๆ ชาวบ้านนำไปผูกเลี้ยงไว้ในกระชังเลี้ยงปลา ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายไม่ยุ่งยากไม่เปลืองพื้นที่การเลี้ยงปลาเดิม ในชุดอนุบาลนี้ได้บรรจุพันธุ์ลูกหอยไว้จำนวน แปดร้อย ตัว แต่ละตัวจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองถึงสาม เซนติเมตร และความยาวอยู่ที่ สามถึงสี่ เซนติเมตร ในวันนี้เมื่อทีมงานได้ลองสำรวจพบว่า ลูกหอยนางรมมีอัตราการรอดตายสูง และมีขนาดใหญ่ขึ้น โดยเฉลี่ยความกว้างของหอยอยู่ที่ สี่ถึงหก เซนติเมตร และความยาวอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า เซนติเมตร ส่วนตัวเปลือกหอยนั้นมีพัฒนาการไปในทางที่ดีเยี่ยม คือเปลือกหอยมีความแข็งและหนาขึ้นมากอีกด้วยครับ
อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับลูกหอยเจริญเติบโตดีมากเลยครับ มีวิธีการเลี้ยงไงครับ
หลังจากที่เราเลี้ยงแล้วต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆนะครับประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยต้องเอาขึ้นมาทำความสะอาดนะแล้วก็อันที่สองก็คือต้องหมั่นดูว่ามันมีเพียงมาเกาะไหมเราก็ต้องเอาลูกเพียงเนี่ยเอาออกไปซะนะครับ
ครับผมและจากที่ผ่านมานะครับมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรไหมครับ
ที่ผ่านมานี้หอยก็เจริญเติบโตดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็มีน้องๆนักศึกษานะครับแล้วก็ทางคณะวิจัยจากมหาลัยราชมงคลศรีวิชัยเนี่ยเข้ามา ดูแลตลอดเวลา
จากพัฒนาการที่เป็นไปอย่างดีสำหรับการอนุบาลพันธุ์ลูกหอยนางรมในชุดอนุบาลนี้ทำให้สมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงปลากระชังบ้านพรุจูดรายอื่นๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากคุณบรรจง นฤพรเมธีประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงปลากระชังบ้านพรุจูดจังหวัดตรังจึงได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้สู่สมาชิก ในการจัดทำชุดอนุบาลพันธุ์ลูกหอยนางรมและวิธีการดูแลอย่างไรให้มีอัตราการรอดตายสูงเพื่อให้สมาชิกกลุ่มนี้สามารถนำกลับไปอนุบาลในพื้นที่ของตัวเองและสร้างรายได้เสริมต่อไปได้ครับ
หลังจากที่เราได้ทดลองเลี้ยงสมาชิกเขามาเห็นรู้สึกยังไงครับ
สมาชิกได้ให้ความสนใจดีครับ เนื่องจากว่าหอยเนี่ยมีอัตรารอดที่ดีมากเลยนะครับ วันนี้ทางกลุ่มก็เลยจัดกิจกรรมเล็กๆขึ้นมา เพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยได้สามารถจะฝึก แล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อในกระชังของตัวเองต่อไปนะครับ
นอกจากสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้แล้ว ยังได้ร่วมคัดแยกหอยเนื่องจากหอยที่ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้มามอบไว้ให้ในคราวที่แล้วมีขนาดใหญ่ขึ้นจึงจำเป็นต้องคัดแยกแบ่งออกบางส่วน เพื่อไม่ให้กระทบต่อการเจริญเติบโต ถือเป็นการทดลองทำจริงทั้งการบรรจุหอยและผูกถุงเข้ากับโครงสร้างคอนโด เพื่อให้มั่นใจว่าสมาชิกจะสามารถนำกลับไปปฏิบัติเองได้ที่บ้านอย่างแน่นอนครับ
อ๋อก็ตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าที่นี่เขาเลี้ยงหอยกันแล้วก็ คือมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องหาหอย จากธรรมชาติอะไรพวกนั้นครับ ก็รู้สึกดีใจที่ มีการเพาะเลี้ยงแบบนี้ขึ้นมาครับ
และวันนี้นะครับนวัตกรรมชุดอนุบาลพันธุ์ลูกหอยนางรมของรองศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสนะครับก็สามารถพิสูจน์ให้กับชุมชนบ้านพรุจูดได้เห็นแล้ว ว่าเขาสามารถที่จะนำนวัตกรรมนี้ไปใช้เป็นอาชีพเสริมได้ และยังเปิดโอกาสให้ทรัพยากรธรรมชาติได้กลับมาฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้โครงการ Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม หานวัตกรรมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ